มาแล้วฤกษ์แต่งคู่รักคู่นี้ฝ่ายชายอวดความคลั่งรักแฟนหมอออกสื่อ จากนักร้องสู่พิธีกรอย่างแคนอติรุจกิติพัฒนะที่หน้าที่การงานนั้นปังเวอร์สำหรับเรื่องของความรักก็รุ่งสุดๆที่ก่อนหน้านี้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวหมอใบชาแต่งงานท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับร่วมแสดงความยินดีกันทั่วหน้าล่าสุดหนุ่มแคนได้เปิดใจผ่านสื่อบอกว่าการขอแต่งงานเป็นไปตามแผนที่ตั้งใจไว้และจะรอให้แฟนเรียนจบหมอเฉพาะด้านตาก่อนช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เดี๋ยวใกล้จะจบแล้วก็เลยขอเลยยอมรับคิดหนักเหมือนกันว่าผู้ประกาศกับหมอจะไปด้วยกันได้ไหมเพราะเวลาค่อนข้างต่างกันพอมันเริ่มชินเริ่มปรับตัวมากขึ้นก็เลยไม่มีปัญหาแล้วนอกจากนี้หนุ่มแคนยังเผยว่าคุณหมอคนนี้อะไรที่โดนใจเขาน่ารักตนจะอวยแฟนตลอดเวลาที่เจอจะบอกว่าสวยจังเลยชมพอรู้สึกจริงๆพอรู้จักกันจริงๆนิสัยเข้ากันได้เลยรู้สึกว่ายิ่งน่ารักเข้าไปอีกสำหรับฤกษ์วิวาห์ทางครอบครัวของฝั่งผู้หญิงไปดูฤกษ์มาแล้วได้ต้นปีหน้า